สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กจะมาเฮ็ดซุปผักที่ซื้อมาแต่บ้านอำไอค่ะทุกคน ได้กินนำกันเนาะทุกคนเนาะ นี่จ้า มื้อนั้นไปบ้านอำไอโคตรคุ้มเลยเนาะ ผักก็ได้ <laughs> โคตรคุ้มเกินคุ้มอีกเนาะทุกคนเนาะ ผักก็ได้ กินก็ได้ อยู่ก็ม่วนสิเนาะทุกคน จักมื้อเดี๋ยวไปอีกเนาะ คือจะไปหามุกดานี่เนาะทุกคน ทุกคนคงคิดฮอดมุกดาเนาะ มุกดาเขาเฮียนห้อง ป.4 เด้อทุกคนเด้อ แต่เบิ่งคือแบบเป็นสาวน้อย สาวน้อยเป็นตาแพง ตาแพง คือแบบเฮียน ม.1 ม.2 แล้วเนาะทุกคนเนาะ ที่จริงแม่นเด็กน้อยเขาเยอะไวนั่นเองเนาะทุกคน คือแบบว่าจั่งใด นางเป็นคนตลกนะ มุกดานะ นางเป็นคนตลก แล้วนางเป็นคนน่าฮักเนาะ เล่นกล้องเป็นเป็นเด้อทุกคน <laughs> อยากไปหามุกดาเนาะ คิดฮอด คิดฮอดมุกดา นี่ค่ะ แม่พุทธค่ะ อันนี้คือผักหากเลยทุกคนเด้อ นี่เนาะ ผักราก ผักหาก ถ้าว่าผู้ใดเจ็บตนเจ็บโตบ่ต้องกินเด้อ แต่ว่าก็แซ่บดีอยู่เด้ มันจะออกเป็นแบบอันเหม็นๆ นะแม่เนาะ เหม็นๆ คล้ายคือผักเน่าเด้อทุกคน คล้ายๆ คือผักเน่า น้องตุ๊กซื้อมานี่มัดหนึ่ง 5,000 ได้อีๆ อะ คันแม่นอยู่ตลาดนี่แม่น อยู่ตลาดนี่แม่นอัน
จะได้สามมัด
น่าจะได้สามมัด 15,000 พุ้นบ่ แล้วผักอันนั้นเอามาดู นี่ ผักอันนี้นะสะออน แม่ ต้นมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้
แม่ก็บ่ได้เห็นจักเทื่อ เห็นแต่เขาขายนั่น
เนาะ เห็นแต่เขาขาย เพราะว่าอยู่เฮามันบ่มีเนาะ เขาไปเก็บอยู่กับพุ้นน่ะ อันห้วยหากว่าซั่น อันนี้เขาเอิ้นผักหมาเด้อ เบอร์ม่วงๆ นี่เนาะทุกคนเนาะ นี่เนาะ มันจะเป็นแบบนี้เด้อ อันมันจะเป็นแบบ โอ้ แม่ อันเครือมันก็เป็นแดงๆ เนาะ มันเป็นเครือหรือมันเป็นอันต้นอันนี้
มันเป็นต้นบ่ แม่ก็บ่เห็นจักเทื่อ
<laughs> ถามแม่ แม่ก็บ่ฮู้เนาะ ฮู้แต่ว่าเขาเอามาขายแล้วเป็นแนวนี้เนาะทุกคนเนาะ
เขามาขายแล้วซื้อกิน
เออ เขามาขายแล้วซื้อกินว่าผักหมา ผักหมาเนาะ แต่ว่าแซ่บเด้อ อันนี้นะมันออกรสหวานๆ เนาะทุกคน
อยู่ซำเหนือมันบ่มี
เบอร์ใหม่ก็กินได้อยู่ซำเหนือนี่นะ
อยู่บ้านเฮามันบ่มี มีแต่อยู่บ้านนอกพุ้น
เออ ก็บ่นอก ชานเมือง <laughs>
มีแต่เขาเอามาขายเฮาก็เลยซื้อกิน
ลูกสะอ้อนผักอันนี้นี่ เขาไปเก็บอยู่ห้วยหากเขาว่าซั่นไปทางอันน้ำแอด
เมื่อกับพุ่นออกก็เก็บหอดฟาทีอยู่เนาะเขามือ
โอ้ยเกือบฮอดพาทีพุ่นน่ะ
เออ
ตาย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 ไกลบ่ไกลเนี่ยทุกคน
ปีนั้นจุอีท่านเอากระสบก้ามากันยังว่าเขาเฮ็ดมัดเยื่อมันเยื่อจุทางเวียงไส้นี่เอามาสมัดน้อย
เพราะเขาส่องยาก
นี่ได้ซ้ำมัดเขาเอาอันอยู่น้ำผ้าในทางเวียงไส้
อ๋อ อันผักหากนี่มันขึ้นอยู่น้ำผาเนาะแล้วอันทางอันพระทีนี่เดะซั่นน่ะ
เดี๋ยวพระถีมันอยู่นำกลางป่าดง
เอ้ยกลางป่าดงกลางผาคือเดียวเนาะแต่ว่ามันหักอันดงป่าดงนาเนาะคืออยู่เวียงไชล่ะอยู่นำผาหินปูนน่ะเนาะโอ้ผักหากะฮู้เลยว่าผักหากนี่คือมันเลือกขึ้นอยู่ตามผาหินปูนเนาะทุกคนก็คักอยู่แล้วเราก็สิซุปเซอร์นอเด้อทุกคนเด้ออยู่ก็เด้อนอลูกนะนี่นอลั่น <laughs> นอลั่นที่ซื้อแป้นแกงให้น้องอำไอกินน่ะเนาะทุกคนทุกคนว่าอย่าเฮ็ดน้ำไอเด้ออย่าเฮ็ดน้ำไอเด้ออันถ่ายน้ำไอชัดๆแด่คืออำไอเราเป็นคนเฮ็ดเด้อก็ไวๆกระยับกระยับกระยับอยู่เนาะทุกคนเนาะคือแบบถ่ายก็ต้องไวเด้ <laughs> เป็นคนน้อยๆแต่ว่ามันอยู่บ่นิ่งในจักเทื่อเนาะคือย่างไปนี่ย่างไปนั่นตลอดเวลา <laughs> จะถ่ายนิ่งๆก็บ่ได้สักมื้อเดินเดี๋ยวไปหาอำไอพาเหออำไอพาไปไต่เขียดเนาะทุกคนเนาะการเขียดการกบ <laughs> สงสัยได้ไปยืนอยู่ข้างหน้าแด้ <laughs> เอ้ยฝนนั่นนี่ฟ้าฝนนั่นนี่ต้องไปหากบหาอึ่งอยู่เฮามีตุกอึ่งไงแม่
มีเด้
มีแต่บ่ฮู้ว่าเขาไปหาที่เด้อเนาะเพราะว่าอยู่ซำเหนือน่ะเขาจะมีบ่อนอนุรักษ์ <laughs> อนุรักษ์อันตัวเขียดตัวกบเออเขาเบอร์หามันจะเป็นบ่อนเนาะคือหาปูหาปลาคือเดียวเนาะจะมีเขตให้หาได้ให้หาได้แล้วก็นั่นจะเป็นเขตสงวนนั่นแม่นเนาะ
เขาคือสนิเขาคือเพื่อที่เด้บ้านเด้อคือมีวังสงวนเม็ด
ตัวกบตัวเขียดก็สงวน มีเขตสงวนของบ้านหมด นี่นะคะ ผัก ทุกคน ขอซ้อมผักศพแม่ก่อนเด้อทุกคนเด้อ วันนี้เฮาสิเอาหน่อลงไปต้มก่อนเด้อ เฮาจะบ่ทุบเนาะ สิต้มไป ต้มสุกแล้วเฮาจั่งทุบเนาะทุกคนเนาะ เอามาทุบให้หัวมันแตก <laughs> หัวมันแตก นี่ต้มไปเลยจ้า ทุกคนเนาะ อันนี้คือเฮาต้องได้ทุบ มันถึงจะแซ่บเด้อทุกคนเด้อ ต้มแล้วเฮาก็เอามาทุบ หรือว่าเฮาจะต้มเป็นดวงแบบนี้ล่ะ เอามากับอัน กับเลย เฮ็ดแจ่วกะปิ เฮ็ดแจ่วกะปิ แล้วก็เอาหน่อนี่จ้ำเนาะ อันนี้คือหน่อลั่นเนาะทุกคน จะได้กินตามฤดูกาลเด้อทุกคนเด้อ คือหมดหน่อหวานแล้วก็หน่อลั่น หน่อลั่น หน่อรุ่นเนาะทุกคนเนาะ หน่อจาเนาะทุกคนเนาะ จะหมดช่วงนี้ไปก็กินหน่อเด้อแม่
ช่วงนี้ไปกินหน่อหกหน่อเหี่ยไปซะเลย
บัดนั้นก็หมดช่วงนี้ไปก็กินหน่อหก หน่อเหี่ย หน่อไล หน่อเลย ครบปีเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปแบบกินหน่อทุกชนิดเดี๋ยวเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
หน่อบอ
หน่อบอเนาะ <laughs> มันออกหลายช่วงเอง อยู่ซำเหนือคือมีหน่อไม้หลายชนิด แล้วก็มันจะมีสด สดทุกปีเนาะ จะบ่มีแบบหน่อ คือสมมุติว่ากายยามไปคือช่วงนี้เนาะ หน่อหวานเริ่มจะขมแล้ว เขาก็กินหน่อลั่น หน่อจ๋า หน่อรุ่นเนาะทุกคนเนาะ ละถ้าหน่อลั่น หน่ออันนั้นเริ่มขมแล้วค่ะ ก็ไปกินหน่อบอ หน่อหก หน่ออันเด้อ หน่อเคิน หน่อเลอไปเนาะ หน่อไผ่ หน่อไม้เหี่ย หลายหน่อแฮงเนาะทุกคน ทุกยาม มีทุกยาม เดี๋ยวต้มหน่อแล้วก็มาเฮ็ดซุปผักกัน ซุปผักใส่หน่อไม้ แซ่บ เมนูโปรดของน้องตุ๊กนี่ มีแต่ซุปเด้อ เปลี่ยนแต่จะเปลี่ยนอยู่อย่างหนึ่งคือ แต่ละยามจะมีผักตามฤดูกาลเนาะทุกคนเนาะ คือช่วงหน่อขมจะมีดอกปี๊บเนาะทุกคนเนาะ ดอกปี๊บซุปกับหน่อขม หน่อหวาน แล้วก็ผักฮากเนาะทุกคนเนาะ ถ้าช่วงนี้ก็จะมีผักหมา ผักฮาก ผักอะไรมื้อแม่
หลายผักละ ผักฮาก ผักหวาน ผักสะมวน ผักปับ ผัก
มีแต่เบอร์ใหม่กลางป่า
มีแต่เบอร์ใหม่กลางป่า ตามบ่มีอันนั่น เบอร์ใหม่เนี่ย เบอร์ใหม่ธรรมชาติ
ออกตามฤดูกาลเท่านั้นเนาะทุกคน เฮ้ย
ผักสะมวนผักอันนั้นไม่เสียบผักปับกินหวาน
เออ มื้อหน้าก็ไปซื้อมาซุปกิน
ซื้อโนซุปทุบสุดแต่ผักหลาก็ได้
ซุปเนาะซุปเสือแต่ผักลากอะไรเนาะ
ผักกูดงง
เออจักหน่อยหอนงามผักกุดน้องเนาะเพราะว่าเขาเริ่มเฮ็ดให้แล้วจักหน่อยมีเนาะผักกุดงอกงามๆเจ้านี่ก็เริ่มมีแล้วแม่เนาะ
นี่นะ
แต่ว่าบ่หลายเนาะเขาก็เลยบ่เก็บ
เดือนหนึ่งเดือนสี่เดือนหามามี
เอแต่ผักธรรมศาสตร์เนาะทุกคนเนาะผักเบอร์ใหม่กลางป่าแท้ๆอะทุกคน
กินเบอร์ใหม่
กินเบอร์ใหม่กลางป่า <laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กขอเฮ็ดซุปผักก่อนเด้อเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่เนาะทุกคน
แต่ว่า
นี่เนาะทุกคนผักที่เฮาลวกแล้วกับหน่อที่เฮาทุบแล้วทุบให้มันแตกแบบนี้เลยทุกคนหัวมันแตกอย่างนี้ หัวมันแตกอย่างนี้ นี่ก็คือขิงกระเทียมมะเอือดพริกไทยพริกไทยว่าซั่น บักเอือดมะเอือดแล้วก็ขิงแป้งนัวเกลือเนาะเสิร์ฟลงไปจ้ะ ง่ายง่ายง่ายๆเนาะแต่ว่าแซ่บเด้อทุกคน ลองแบบนี้เด้อทุกคนลองเฮ็ดแบบ ซุปผักสูตรสาวลาวซำเหนือเนาะทุกคนเนาะ ลองเบิ่ง
นี่เราก็มาคลุกเคล้าค่ะ
อร่อย ง่ายๆเด้อถ้ามีมังงาซื้อมังงาได้เนาะส่วนน้องตุ๊กบ่มีมังงาเนาะ คน ขอคนกันเด้อทุกคนเด้อ เป็นอะเด้อ
อยากเค็มเกลือไป เสียบแล้ว
อยากเค็มเกลือแต่ว่าซิมสองเทื่อซิ บ่มันเจอซิ
ไม่ให้คนถั่วแล้ว
อ๋อ
เสียบแล้ว
แซ่บแล้วเด้อว่าซั่น
ให้คนถั่วแล้วคำละจางคำละเค็ม
ชิมก่อน
เต็มแป้งนัวนะเนี่ย คำละจางคำละเค็ม มันไม่ให้ถั่ว
อีแม่ขาดความนัวเลยทุกคน มันแซ่บยอดแป้งนัวนี่แหละ เกลื่อนไทบ้านนี่ไอ้มื้อนั้น ขายบักแลดเป็นกินนี่เสิร์ฟแป้งนัวอันแบบเม็ดโลนึง <laughs>
กระทง
มักลอดอะนะ สว่ามักลอดอะนะ แต่ว่าสาวเอิ้นมักแลด
กระทงมาสู่เอาซะจ้อย กับเอามามาน่ะ
คนแล้วล่ะเด้อนี่ จานบักเยอะ มากินนำเดียวเด้อ แซ่บ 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 เป็นเพลงเลย <laughs> ซุปหน่อหรือว่าซุปผักของน้องตุ๊กแล้วล่ะเนาะทุกคน ถ้าทุกคนลองเฮ็ดตามน้องตุ๊กเบิ่งเนาะ เฮ็ดแบบนี้แซ่บเนาะทุกคน แซ่บแบบบ้านๆ นะทุกคน <laughs> คือซุปผักไทยซำเหนือจะบ่ได้เสิร์ฟปลาแดก บ่ได้เสิร์ฟหัวหอย บ่ได้เสิร์ฟอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ ซุปผักคือซุปผัก ซุปผักคือซุปผัก เสิร์ฟแต่ผักกับขิง ขิง แป้งนัว เกลือ มะเอื้อดเนาะทุกคนเนาะ
ขิงก็เสิร์ฟขิงหอมๆ บ่ได้เสิร์ฟขิงอันนั้น
อีแม่ว่าขิงก็ต้องได้เสิร์ฟขิงหอมๆ นะ คือเสิร์ฟขิงน้อย ขิงแข็งเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้เสิร์ฟขิงเยอะเด้อทุกคนเด้อ ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กอะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ฝากติดตามน้องตุ๊กแด่เด้อ ขอบใจพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ฮักและเอ็นดูน้องตุ๊กเด้อ บ๊ายบาย ไปแล้ว